ผมมองชัยชนะพรรคส้ม จากผลการเลือกตั้งปี หกหก แล้วหันกลับมามองเลสเตอร์ซิตี้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกฟุตบอลอังกฤษ ในฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด แล้วเข้าใจธรรมชาติมากขึ้น จู่ๆเลสเตอร์ซิตี้ก็เล่นดี และได้แชมป์ไปในที่สุด หลังได้แชมป์แล้วเลสเตอร์ซิตี้เมาค้างกับความสำเร็จ และดิ่งลงไปในที่สุด ผมหันกลับมามอง การเมืองไทย ผมเห็นอาการเมาค้างของพรรคส้ม หลังชนะการเลือกตั้งปี หกหก อาการเดียวกันกับพรรคแมลงสาบ ไม่มีนโยบายชัดเจน อุดมการณ์เลื่อนลอย ใช้นักวิชาเกินเยอะเกินไป ไร้จุดยืนชัดเจน วาทกรรมนำหน้า พรรคส้มและเลสเตอร์ซิตี้ มาถึงจุดเดียวกันแบบน่าหลงใหล และดำดิ่งแบบเมาค้าง แบบน่ารักน่าชัง ไปในที่สุด ใน อี พี นี้ ผมจะนำประวัติ บุคคลสำคัญทางการเมือง นับต่อแต่นี้ไป ท่านจะเป็นแบบต้นฉบับ ทางการเมืองไทย ที่ใครจะทำการเมืองจะต้องศึกษา และดูแนวทาง การทำการเมืองให้มั่นคงดุจหินผา ต้นแบบนั้นคือ นายกทักษิณ มหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ทางอำนาจ ตัวจริงเสียงจริง ที่ฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง ต้องใช้องคาพยพที่มีทั้งหมดในประเทศ มาสู้กับท่านเพียงคนเดียว นับเป็นประวัติศาสตร์ทางการเมือง ที่จะถูกเล่าขานต่อไปอย่างไม่รู้จบ ที่บุคคลเพียงคนเดียว ที่อำนาจเก่า ต้องใช้พละกำลังมหาศาล ที่มีอยู่ทั้งหลายทั้งปวง มาสู้กับนายกทักษิณ จนประชาชนพบเห็น การกระทำของอำนาจเก่า กระทำกับท่านทักษิณ พากันส่ายหน้าไปมา ด้วยความเอื่อมละอา การกระทำของอำนาจเก่า นั่นเอง วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ที่อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ นับเป็นสถานที่สำคัญ ทางประวัติศาสตร์การเมืองไทย เป็นสถานที่มหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ กำเนิดขึ้นที่นี่ นั่นเอง ครอบครัวชินวัตร เป็นคนไทยเชื้อสายจีน มีธุรกิจค้าขาย และมีบทบาททางการเมืองท้องถิ่น ท่านนายกทักษิณ จบมัธยมจากโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย และระดับอุดมศึกษา สอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่สิบ และโรงเรียนนายร้อยตำรวจ โดยสอบได้ที่หนึ่งของรุ่น สุดท้าย ท่านนายกทักษิณ ได้ทุนไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกา สำเร็จปริญญาโทและเอกด้านอาชญาวิทยา ในสาขากระบวนการยุติธรรม จึงไม่แปลกใจ ทำไมท่านนายกทักษิณ จึงลำดับเรื่องราวการเมืองไทยชัดเจน และรู้ตัวการใครอยู่เบื้องหลังอำนาจเก่า ที่นำประเทศไทยถดถอย และล้าหลังไปเกือบ สามสิบ ปี นั่นเอง ท่านทักษิณเป็นบุตรของนายเลิศชินวัตรและนางยินดีชินวัตรอันหนึ่งนางยินดีชินวัตรเป็นธิดาในเจ้าจันทิพย์ณเชียงใหม่นั่นเองอันเนื่องจากครอบครัวชินวัตรเป็นตระกูลหนึ่งที่มีบทบาททั้งด้านธุรกิจและการเมืองท้องถิ่นโดยคุณพ่อเลิศชินวัตรเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่และมีชื่อเสียงในพื้นที่แม้คุณพ่อของท่านทักษิณไม่ได้ผลักดันทางการเมืองโดยตรงแต่บรรยากาศครอบครัวที่เกี่ยวข้องกับการเมืองท้องถิ่นมีส่วนทำให้ท่านนายกทักษิณคุ้นเคยกับการเมืองตั้งแต่วัยเด็กดังลูกสาวของท่านทักษิณคือนางสาวแพรทองธาร อดีตนายกรัฐมนตรีนั่นเองท่านนายกทักษิณเป็นบุตรคนที่สองในจำนวนสิบคนของครอบครัวชินวัตรโดยมีสมาชิกในครอบครัวเราจะยกมาพอสังเขปดังนี้นางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ซึ่งมีบทบาททางการเมืองเป็นสมาชิกพรรคไทยรักไทยและเพื่อไทยนั่นเองท่านนายกทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบสามของไทยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรน้องสาวคนเล็กอดีตนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของไทยลำดับนายกคนที่ยี่สิบแปดและเป็นรัฐมนตรีหญิงกระทรวงกลาโหมคนแรกของไทยนอกจากนี้ยังมีพี่น้องคนอื่นๆหลายคนบางคนทำธุรกิจและบางคนมีบทบาททางการเมืองท้องถิ่นเช่นเป็นสมาชิกสภาจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองแสดงให้เห็นว่าตระกูลชินวัตรมีความสำคัญสูงสุดในการเมืองไทยและให้กำเนิดและสร้างนายกรัฐมนตรีถึงหกคนนั่นเองใน อี พี ถัดไปบ้านสวนชัยวัฒน์ร้อยจะนำเรื่องราวชีวิตครอบครัวท่านทักษิณจำนวนบุตรธิดาและเส้นทางธุรกิจตั้งแต่เริ่มต้นและความยิ่งใหญ่ทางธุรกิจของท่านนำมาฝากเพื่อนๆต่อไป
ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
การเดินทางในโลกกว้าง ทุกเส้นทางมีความท้าทาย ความมุ่งมั่นที่จะไป อย่าไปกลัว อย่าท้อ เปิดมุมมองให้กว้างขึ้น เปิดหัวใจรับสิ่งใหม่ๆ อะไรที่ควรทิ้งไว้ข้างหลัง ผู้พังก็ทิ้งทิ้งไปบ้างก็ได้นะ มันรกสมองและหัวใจ ฝนตกใส่หน้ารถก็ปาดกระจก เปิดมุมมองใหม่ให้ชัด โลกทั้งใบยังไปไม่ทั่วเลยอย่าเพิ่งตาย